น้ำพริกส้มแขกแห้งเมนูที่ได้รับคัดเลือกให้เป็น1จังหวัด1เมนูอาหารถิ่นของจังหวัดยะลา พัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าผลส้มแขกสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชนครับ ภายหลังการประกาศผลการคัดเลือก1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปี 2567 ในโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย ซึ่งทางจังหวัดยะลาเมนูที่ได้รับการคัดเลือกมีชื่อว่าซามาอาซัมกลูโกหรือที่เรียกภาษาไทยว่าน้ำพริกส้มแขกแห้งนั่นเองครับ สร้างสรรค์เมนูโดยวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา ล่าสุดทางวัฒนธรรมจังหวัดยะลารวมถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา เตรียมต่อยอดนำมาพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน พร้อมทั้งพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าส้มของผลส้มแขกแห้ง สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่
สำหรับซามาอาซัมกลูโกหรือน้ำพริกส้มแขกนะคะ เป็นอาหารที่หาทานได้ยากกำลังจะสูญหาย เป็นส้มแขกที่มีอยู่เฉพาะ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และเป็นการถนอมอาหารของชาวบ้านดั้งเดิม ซึ่งจะพัฒนาเมนูนี้นะคะ โดยใช้ส้มแขกเป็นตัวปรุงรส ดูแล้วว่าสามารถพัฒนาต่อยอดได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่า สร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ และจังหวัดยะลาเองค่ะ จะมีการปลูกส้มแขกมากโดยเฉพาะอำเภอยะหาค่ะ
โดยชาวบ้านเมื่อก่อนนำส้มแขกที่มีเยอะครับไปตากแห้งเป็นการถนอมอาหาร แต่ชาวบ้านบางส่วนได้นำไปถนอมอาหารโดยการแปรรูปเป็นน้ำพริกส้มแขกแห้ง หรือซามาอาซัมกลูโก สามารถเก็บไว้ได้นานระยะเวลา 3-6 เดือน ซึ่งเป็นเมนูที่แสดงถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่มีการสืบทอดต่อกันมา ผ่านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาสอดคล้องกับลักษณะของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เมนูอาหารถิ่นที่ควรได้รับการรักษาและสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นครับ